สวัสดีครับคุณครูครับ วันนี้ก็ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จะมา พูดถึงความสำคัญของ นวัตกรรมทางการศึกษา ที่พวกเราจะ ดำเนินการกันนะครับในช่วง ปีนี้นะครับ แล้วก็ปีถัดไปด้วยนะครับ ก็คิดว่าโรงเรียนของเราจะได้ขับเคลื่อนด้วยทิศทางนี้นะครับ ก็คือใช้นวัตกรรมทางการศึกษานี้เป็นตัวขับเคลื่อน การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน ซึ่ง วัตถุประสงค์ที่ได้ทำคลิปวิดีโอขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีเวลา ที่จะได้มาเวิร์กช็อปหรือว่าได้มาพูดคุยกันน้อยมากนะครับ คุณครูเองก็มีภารกิจที่จะต้องอบรม สัมมนานะครับในคอร์สอื่นๆด้วยเช่นกัน ดังนั้น ในส่วนของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย โดย ผมที่เป็นตัวแทนเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้มาพูดคุยกับ คุณครูน้อยก็เลยใช้วิธีการนี้ครับวิธีการที่บันทึกเสียงแล้วก็บันทึกวิดีโอแล้วก็ ให้แนะนำให้คุณครูเข้าไปศึกษานะครับในแพลตฟอร์มที่ผมจะวางคลิปนี้เอาไว้ ทำไมนะครับนวัตกรรม จึงต้องมาพูดในช่วงเวลานี้ ที่เราต้องมาคุยกันในเรื่องของ นวัตกรรมก็เนื่องจากว่า นวัตกรรมมันเป็น keyword สำคัญในวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะครับ คือโรงเรียนเรานะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ขับเคลื่อนนะครับโดยพัฒนา ทักษะทางนวัตกรรมของคุณครูเอง แล้วก็ ลูกๆนักเรียนด้วย ดังนั้นทั้งสองส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นครูเองนะครับก็ต้องมีทักษะทางด้านนวัตกรรม นักเรียนเองก็ต้องมีทักษะทางด้านนวัตกรรมเช่นกัน ดังนั้นวันนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้คุณครูสามารถที่จะ เกิดความเข้าใจว่าเวลาที่เราจะเข้าไปในห้องเรียนเนี่ย เรา จะสอนหรือว่าเราจะเตรียมการเนื้อหากิจกรรมการเรียนการสอนไปในทิศทางใด ก็จึงถือโอกาสนี้นะครับ มาพูดคุยกับคุณครูนะครับเพื่อที่จะได้ปรับความเข้าใจทำความเข้าใจร่วมกันนะครับ ว่าต่อไปนี้นะครับเราจะเดินทางในทิศทาง ใดนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปวิดีโอนะครับที่เราจะได้ ชมนะครับเป็นซีรีส์ต่อไปนี้นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ ทำให้ครูเกิดความเข้าใจนะครับที่ชัดเจนว่าทักษะทางด้านนวัตกรรมมันคืออะไร แล้วก็เหตุใดจึงมีความสำคัญนะครับ ประการที่ 2 ก็คือว่าเพื่อให้คำแนะนำกับครูนะครับในเกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์ หรือว่าวิธีการที่จะ สอนหรือจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนของคุณครูเองนะครับ ประการต่อไปก็คือเพื่อที่จะทำให้ครูเห็นแนวทางว่าเราจะสามารถบูรณาการเอา ทักษะนี้นะครับหรือแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะทางนวัตกรรมเนี่ยเข้าไปบูรณาการเข้าไปจัดร่วมกับ กิจกรรมการเรียนการสอนเดิมของคุณครูได้อย่างไรนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ จะทำให้คุณครู ได้มองเห็นว่าจริงๆแล้วนะครับ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราสามารถที่จะนำเอาทักษะทางนวัตกรรมเนี่ยไปปรับใช้นะครับ ได้อย่างลงตัวสอดคล้องแล้วก็เป็นประโยชน์มาก ซึ่งไม่ว่าจะคุณครูเองหรือนักเรียนนะครับถ้ามีไอเดียในเรื่องของการทำงานเชิงนวัตกรรมเนี่ยก็จะทำให้สามารถที่จะดำเนินชีวิต หรือไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ประการสุดท้ายก็หวังว่า ในคลิปนี้นะครับมันก็จะเป็นแรงบันดาลใจ ที่จะทำให้ครูสามารถที่จะต่อยอดไอเดีย ต่อยอดแนวทางนี้ไปสู่การจัดการเรียนการสอนเพื่อเสริมสร้างความสามารถทางด้านนวัตกรรมให้กับนักเรียนได้ดีมากยิ่งขึ้นอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับเรื่องของวัตถุประสงค์ที่เราได้ทำ ชุดวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ มาพูดคุยกับคุณครูครับผม